ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาวานรตัวใหญ่ มีพละกำลังเทียบเท่าช้าง5เชือก อาศัยอยู่กับฝูงลิงกว่า 80,000 ตัว ในป่าหิมพานต์ พญาวานรเป็นผู้นำที่เปี่ยมด้วยเมตตา คอยดูแลฝูงลิงให้มีอาหาร มีที่พัก และอยู่ร่วมกันอย่างสงบ วันหนึ่ง พระราชาแห่งเมืองใกล้เคียง เสด็จมาพักแรมใกล้แม่น้ำ และเห็นฝูงลิงจำนวนมากอยู่บนต้นไม้ใหญ่ จึงสั่งให้ทหารล้อมจับเพื่อเอาไปเลี้ยงในวัง พญาวานรเห็นว่าฝูงลิงตกอยู่ในอันตราย จึงใช้ร่างของตนเป็นสะพานให้ฝูงลิงหนีข้ามไปยังอีกฝั่งอย่างปลอดภัย แม้จะเจ็บปวดจากการถูกเหยียบและบาดเจ็บ พญาวานรก็ไม่ยอมล้มลงจนลิงตัวสุดท้ายข้ามไปได้ พระราชาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความตกตะลึง และถามว่าเหตุใดเจ้าจึงยอมเจ็บปวดเพื่อผู้อื่น พญาวานรตอบว่า ผู้เป็นผู้นำต้องยอมเจ็บก่อนเพื่อให้ผู้อื่นปลอดภัย พระราชาเกิดความสำนึกในใจ และสั่งให้รักษาพญาวานรอย่างดีที่สุด พร้อมเปลี่ยนวิธีปกครองให้มีเมตตายิ่งขึ้น
คติธรรม ผู้นำที่แท้จริง คือผู้เสียสละเพื่อส่วนรวม ความเมตตาสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ แม้ในใจของผู้มีอำนาจ การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน คือบารมีแท้ ความเจ็บปวดของผู้เสียสละ คือสะพานแห่งความปลอดภัยของผู้อื่น